สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AreaEight ครับ ถ้ารถทุกคันพูดได้ มันคงอยากเล่าเรื่องของตัวเองครับ และนี่คือช่วง Carlog ครับ ที่ที่เราจะเล่าแทนรถให้คุณฟังครับ วันนี้ครับผมขอพาทุกคนย้อนกลับไปในช่วงปี 2000 ต้นๆหน่อยครับ ปีที่ Toyota เปิดตัวรถคันเล็กๆครับ รถคันจิ๋วที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะกลายเป็นรถคู่ใจของคนไทยทั้งประเทศครับ
What do you want?
ขายดีเทน้ำเทท่าจนเหมือนกับเป็นเงาติดตามตัวเลยทีเดียวครับ เรากำลังพูดถึง Toyota Vios Gen แรกครับ รถคันนี้มีอะไรที่มากกว่าคำว่าประหยัดครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Vios เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อตลาดเกิดใหม่ครับ โดยการที่ Toyota เนี่ยไม่ได้เอายาริสหรือว่าโคโรล่าจากยุโรปมาปรับโฉมครับ แต่มันถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยครับ เพื่อขายในประเทศแถบอาเซียนครับ โดยเฉพาะประเทศไทย อินโด ฟิลิปปินส์ อเมริกาครับ ที่พูดมาเนี่ยคือเป้าหมายหลักของเขานะครับ ตอนนั้นเนี่ย Toyota ต้องการทำรถที่มีขนาดเล็กครับ ในราคาที่จับต้องได้ด้วย แล้วต้องขับแล้วรู้สึกดีครับ มันก็เลยเกิดเป็น Vios นั่นเองครับ และแน่นอนมันสำเร็จจนเกินความคาดหมายที่ Toyota ตั้งเอาไว้ครับ ย้อนกลับไปในช่วงปี 2000 ต้นๆครับ Vios เนี่ยเปิดตัวในประเทศไทยครับ โดยใช้ชื่อรุ่นว่า Soluna Vios ครับ เป็นการรวมชื่อระหว่าง Soluna ครับ เป็นชื่อเดิมที่คนไทยเนี่ยคุ้นเคยอยู่แล้ว กับชื่อ Vios ครับ และแน่นอนครับ ชื่อนี้ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ และตั้งแต่เปิดตัวมาถนนบ้านเราก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ Vios ออกมาวิ่งกันเต็มท้องถนนประเทศไทยครับ ตอนนั้นเนี่ย Vios ก็กลายเป็นรถคันแรกของใครหลายๆคนครับ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาพนักงานออฟฟิศทุกคนก็ใช้ Vios กันเยอะจริงๆครับ ด้วยค่างวดที่ราคาไม่ได้สูงมาก ผ่อนกันแบบสบายๆ แถมใช้งานง่ายสะดวกอีก Vios ก็เลยขายดีมากๆครับ Vios ครับ ภายในเนี่ยมันอาจจะดูเรียบง่ายนะฮะ ดูสบายๆครับ แต่ว่ามันโดดเด่นด้วยแผงแดชบอร์ดที่อยู่ตรงกลางนั่นเองครับ มันก็เลยเกิดความไม่เหมือนใครครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลนะครับที่ Toyota เขาวางแดชบอร์ดเอาไว้ตรงกลางด้วยนะครับ เขาต้องการให้รถที่อยู่ในประเทศที่เป็นขับซ้ายเนี่ยใช้งานได้ด้วยนั่นเองครับ เอาเป็นว่าคุณจะขับขวาหรือจะขับซ้ายเนี่ยคุณก็สามารถมองแดชบอร์ดตรงกลางได้ครับ แต่แน่นอนมันก็เกิดเสียงแตกในยุคนั้นเหมือนกันครับ มีคนที่ทั้งชอบมากๆเลยที่มันอยู่ตรงกลาง รู้สึกว่ามันสดใหม่ มันสปอร์ต แต่ว่าบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาไว้ริมใดริมหนึ่ง มันน่าจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ อย่างเช่นรถขับขวาก็วางไว้ข้างขวาเหมือนกับรถปกติทั่วไปสิ บางคนก็มีความคิดแบบนั้นฮะ ต่างคนต่างความคิดกันไปครับ แต่แน่นอนว่ารถขายดีจริงๆครับ และจุดเด่นจริงๆที่ต้องพูดถึงนะครับ นั่นก็คือความคุ้มค่าของเครื่องยนต์ 1NZFE นั่นเองครับ ขนาด 1.5 ลิตรครับ นี่คือเครื่องยนต์ที่ยังมีชื่อเสียงมาถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะมันทั้งอึดทั้งถึกทั้งทนครับ ประหยัดด้วยและแรงด้วยฮะคนที่เคยขับเครื่อง 1NZ เนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นเครื่องที่ขับสนุกจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์แมนนวลหรือว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ครับต่างขับสนุกเหมือนกันทั้งคู่ครับและนี่คือระบบวาล์วแปรผันแบบ VVTi รุ่นแรกๆด้วยนะครับที่มีความซับซ้อนน้อยมากๆครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงความประหยัดน้ำมันและความขับสนุกเนี่ยมันลงตัวมากๆครับย้อนกลับไปในช่วงปี 2000 ต้นๆ ตอนที่ออกตัวมาเนี่ยเราคิดแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเติมน้ำมันประมาณสัก500 บาทเนี่ยรถก็จะวิ่งได้ประมาณเกือบ300 กิโลเลยนะฮะตอนนั้นต้องบอกว่ามันประหยัดสุดๆครับแล้วก็ตอบโจทย์คนใช้งานจริงๆครับ และคำถามนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นมานะครับแทบจะทุกคลิปที่เราเล่าเกี่ยวกับรถเก่าๆเลยนะครับว่าทำไมปัจจุบันเนี่ยในปี 2025 เนี่ยโอ้โหโลกมาไกลขนาดนี้แล้วทำไมรถพวกนี้ยังได้รับความนิยมอยู่นะฮะ วันนี้ก็มาถึงคิวของ Vios Gen แรกนะครับที่เราจะพูดว่าทำไมมันถึงได้รับความนิยมอยู่ครับมีอยู่3ข้อง่ายๆฮะข้อแรกครับพูดถึงราคาที่มันเข้าถึงได้และความคุ้มค่านะครับมือ2ตอนนี้เนี่ยราคาไม่ถึงแสนก็มีให้เห็นนะครับแต่ว่าถ้าสวยๆหน่อยเนี่ยก็จะเป็นแสนกลางแสนต้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องเลือกสภาพกันไปซึ่งแน่นอนราคามันเข้าถึงได้แล้วแล้วมันก็เป็นรถที่ขับง่ายซ่อมไม่เยอะถ้าซ่อมก็ซ่อมง่ายครับซึ่งมันก็จะโยงเข้าไปหาข้อที่2ครับนั่นก็คืออะไหล่หาง่ายนั่นเองครับเอาเป็นว่าถ้าคุณขับ Vios Gen แรกเนี่ยคุณเดินเข้าไปร้านอะไหล่ทุกที่ครับที่ตั้งอยู่ในบ้านเราเนี่ยรับรองว่าอะไหล่มีหมดไม่ว่าจะเป็นแท้เทียบเทียมหาได้หมดครับสามารถหาได้แบบง่ายๆสบายๆครับหรือจะเป็นบนออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆก็มีให้หาซื้อกันได้ครับ และข้อสุดท้ายคือข้อที่3ครับมันเป็นรถที่แต่งง่ายครับแล้วก็ซิ่งได้ด้วยครับอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นรถที่พิเศษตรงที่เป็นเครื่อง VVTi Gen แรกๆครับแล้วก็ยังเป็นเครื่องรหัส 1NZ ที่มีความสนุกในการขับขี่มากๆครับและ Vios ตัวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงตัวพิเศษของเขาจริงๆครับมันมีตัวเทอร์โบด้วยซึ่งตรงนี้ไว้ลงรายละเอียดกันคลิปอื่นแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะยาวนะฮะเอาเป็นว่าแต่งง่ายครับล้อชุดเดียวท่อนิดท่อหน่อยเบาะนิดเบาะหน่อยโอ้โหซิ่งแล้วนะฮะวัยรุ่นก็เลยนิยมกันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่คุ้มค่าจริงๆนะครับ มีเกร็ดเล็กๆของ Vios มาฝากกันด้วยนะครับชื่อว่า Vios เนี่ยจริงๆแล้วมาจากคำว่า Vehicle Innovation Outstanding Sedan นะฮะเป็นชื่อที่ตั้งมาเพื่อบ่งบอกเลยว่านี่คือรถซีดานนวัตกรรมใหม่นะฮะแล้วก็ Vios เนี่ยแน่นอนครับหลายคนอาจจะคิดว่ามีแต่เกียร์ออโต้หรือเปล่าไม่นะครับ Vios มีเกียร์ธรรมดาด้วยและมันขับสนุกมากๆครับและอีกหนึ่งข้อครับวิศวกรของ Toyota เนี่ยบอกว่า Vios เนี่ยมีศูนย์ถ่วงรถที่ต่ำมากๆครับทำให้เวลาขับรถเร็วๆเนี่ยมันเกาะโค้งใช้ได้เลยคำว่าใช้ได้เนี่ยในระดับรถบ้านนะครับไม่ใช่ว่าใช้ได้แบบ ระดับรถแข่งซุปเปอร์คาร์ได้แบบนั้นก็ไม่ใช่นะฮะ สุดท้ายแล้วครับ Vios Gen แรกเนี่ยอาจไม่ใช่รถที่หรูหราที่สุดแรงที่สุดหรือว่าดูดีที่สุดในสายตาของใครหลายๆคนครับ แต่กับบางคนเนี่ยมันคือรถคันแรกที่พาเขาไปโรงเรียน พาแฟนเขาไปเดท หรือว่าพาเขาไปทำงานในวันที่เขายังเพิ่งเริ่มต้นชีวิตนะฮะ มันเลยไม่ใช่แค่รถครับ แต่มันคือความทรงจำที่เคลื่อนที่ได้ และวันนี้เราก็เพิ่งจะมาเปิดสมุดบันทึกของมันขึ้นมาอีกครั้งเพื่อเล่าให้คุณฟังครับ เพราะว่าที่นี่คือ Area Eight ในช่วง Carlog ครับ แน่นอนครับ การเล่าคลิปของช่องผมอาจจะมีความแตกต่างสักนิดนึงครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าทำไมถึงไม่ลง detail เรื่องของสเปครถเยอะๆ ข้อมูลแบบจัดหนักจัดเต็มอะไรแบบนั้นนะฮะ ผมอยากเล่าการเดินทางของรถคันหนึ่งมากกว่านะครับ ก็เลยจะไม่ได้เน้นไปที่สเปคของรถมากมายนะฮะ อาจจะไม่ได้บอกว่าโหแรงม้าเท่าไหร่แรงบิดเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ สเปคตัวเลขอาจจะไม่ได้ใส่เข้าไปเยอะมากนะครับ เราอยากเล่าให้ฟังแนวที่แบบถ้าเราเป็นรถเนี่ยเราอยากจะเล่าอะไรให้ใครฟังจะถ่ายทอดออกมายังไง เราอยากจะเล่าแบบนั้นมากกว่านะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับความผูกพันด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างที่เราใส่เข้าไปนะครับ อ่ะก็เล่าให้ฟังกันประมาณนี้ครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกด subscribe นะฮะ กดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ อยากให้เล่ารุ่นไหนเนี่ยก็บอกเอาไว้ได้นะครับ จะไปหาข้อมูลทำข้อมูลแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับ โดยเฉพาะรุ่นไหนถ้าเคยผ่านมือมาเนี่ยบอกเลยว่าเล่าได้เพลินมากๆครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้ไปก่อนฝากช่อง AreaEight กับช่วง Carlog เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน